ลูน่า ลูน่า นี่นี่ นี่นี่นี่ โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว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  ว้าว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวน์ฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ อยากจะปรึกษานะครับนะฮะการเลี้ยงวัวนะครับติดต่อที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 ครับแล้วถ้าแน่นอนครับ มียุงกวนใจมีเรื่องของแมลงดูดเลือดนะครับกวนใจในฟาร์มนะครับก็ใช้ที่รัดหลังนะครับนะฮะเรามีที่รัดหลังนะครับช่วยจัดการนะครับเรื่องของ ยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดครับของตั้มไม่มี อาคารทุกโรงเรือนไม่มีมุ้งนะก็ใช้ตัวรัดหลังนี้เป็นตัวจัดการนะครับประมาณ2เดือนครั้งนะครับโดยประมาณครับ นะฮะสวัสดีครับคุณวิวัฒน์ครับวันนี้มีน้องใหม่ดันขึ้นมาครับทั้ง สีแดงนะครับแล้วก็มีสีเทาอัปเดตด้วยนะครับตัวแรกครับนะฮะชื่อน้องลูน่าครับรหัสตัวเบอร์39นะครับ เปิดหัว บึ้มบั้มเลยขอบคุณมากครับคุณวิวัฒน์ครับนะฮะลูน่านี่ต้องบึ้มบั้มครับนะฮะนี่ครับลูกเจ้าไลแมน Q18 ครับนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยอายุอยู่ที่18 เดือนนะครับลูน่านี่อายุ18 เดือนนะครับเป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับที่ รอการเป็นสัตว์ครับรอการเป็นสัตว์ยังไม่เป็นสัตว์ครับนะฮะ19 เดือนที่สูงและใหญ่มากยาวมากนะครับเม็ดสีนะครับนะฮะเคลือบแดงแบบนี้เลยครบๆเลยนะครับนะฮะเป็นแดงแบบว่าออกเป็นเม็ดมะขามนะฮะสูงยาวนะครับเป็นบราห์มันเลือดร้อยที่สูงยาวมากเป็นเพศเมียนะครับต้องว่าความอลังการนี่โหดมากครับสำหรับเจ้าไลแมน Q18 นะครับอย่างเจ้าลูน่า นะครับนี่ นี่ฮะรหัสตัวเบอร์39นะครับนะฮะเป็นวัวที่ค่อนข้างจะหนาแล้วก็สูงใหญ่เลยนะครับหนาและสูงใหญ่เลยอมยิ้ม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  นะใบไม้หน้าเขาเป็นเพศเมียสูงมะนะสูงมากเลยนะครับแต่นุ่งไหนหน้าสวยนะ ยิ่งดูด้านข้าง side profile ถ้ายืนได้น้องเชื่องมากครับนะฮะจูงได้นะฮะก็ แป๊บๆเดี๋ยวก็ ตั้งท้องแป๊บๆเดี๋ยวก็ ออกนะครับเอาดอกออกผลนะครับอีกแป๊บๆนะฮะก็มีลูกเดินตามเนี่ยครับทำงานง่ายกินของตั้มให้กินอะไรกินง่ายๆครับนะที่ลุงเชาวน์ฟาร์มนี่ครับ นะฮะฟางกับวิตามินลุงเชาวน์ฟาร์มนะครับมีแค่ฟางกับวิตามินลุงเชาวน์ฟาร์มนะครับสองอย่างหาได้ง่ายๆนะครับนะหาได้ง่ายๆแล้วก็ อมยิ้มอมยิ้มอมยิ้มเข้าบ้านเลยมิมเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยจะมาแกล้งน้องอีกแล้วจะแกล้งน้องอีกแล้ว นี้นะครับน้องลูน่านะครับนะฮะ เป็นสาวที่รอการผสมนะครับสาวรอการผสมนะครับแล้วก็มากันต่อเลยครับนี่น้องใหม่ดันขึ้นมาครับนะฮะ น้องใหม่ดันขึ้นมาครับนี่เม็ดสีเป็นไง เป็นไงดูหน่วยก้านนะ อ่ะเบอร์109เบอร์109ฮะ วินเนอร์นะครับนะฮะชื่อเจวินเนอร์นะครับนะฮะเบอร์109นะครับเป็นลูกของเจ้าดีไซเนอร์นะครับนะฮะแกรนด์แชมเปี้ยนประเทศไทยนะครับนี่ตั้มบอกแล้วตั้มประกวดปุ๊บ ของพวกนี้ตั้มได้ใช้หมดเลยนะครับพ่อพันธุ์ที่ไปประกวดนะครับเจ้าของแกรนด์แชมเปี้ยนนะฮะ กรรมการนอกกรรมการในให้รางวัลมาหมดแล้วนะครับนี่คือผลผลิตครับนะฮะในเมื่อเอาไปประกวดแล้วก็สิ่งที่ได้กลับมานี่ครับความเป็นกล่องนะครับเป็นบล็อกเป็นวัวที่สามารถบอกได้เลยว่า ถ้าแบบนี้แล้วก็หนามากนะครับจะเป็นวัวสไตล์หนาๆนะครับนะฮะสำหรับเจ้าวินเนอร์เนี่ยเบอร์109จูงได้นะครับจูงได้เนี่ย ลายสวยมากนะครับตั้มเอาไปใส่กับตรงโซนของตัวแม่นะครับที่ แม่น่าจะเป็น Head Oxford ถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะขอด้วย ใช่แม่เป็นตระกูล Head Oxford ที่สีไม่เข้มตัวสูงๆก็แล้วก็ลอยๆนะครับนี่สีเสือเพิ่มขึ้นเนื้อแบบมาตังขึ้นนะครับนี่ง่ายๆเลยนะเรารู้อยู่แล้วว่าเราบีดวัวออกมายังไงนะครับนะเราก็ไปหาแม่ที่ ต้องการเรื่องของเนื้อนะครับความหนานะครับเหลี่ยมตัวนะก็เอาเจ้า ดีไซเนอร์ไปใส่นี่สิ่งที่ออกมาแบบเจ้าวินเนอร์ครับแบบนี้รหัสตัวเบอร์109นะครับรหัสตัวเบอร์109นี่เลย ดู เป็นเพศเมียที่ตั้มว่าออกมาจริตสวยมากนะครับนะฮะเครื่องครบเลยนะ เครื่องบดครบเลยนะแบบนี้เลย นะครับผิวมันเงาเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นไหม ยุงเนี่ยไม่ได้จับเลยนะครับนะฮะแล้วก็แมลงดูดเลือดเนี่ยไม่ได้ตอมกันเลยนะนี่ใช้ตัวรัดหลังเลยนะครับจัดการได้นะนี่เลย น้องใหม่ครับน้องใหม่ดันขึ้นมา ชีสเชิ้ตสวยหัวนมดีมากครับนะฮะหัวนมมาแบบงามงามเลย ไปแล้วเห็นไหมนี่ ดูการเดินช่วงจังหวะจับจ้วงแม่ งามแท้งามแท้ๆนะครับสำหรับ เจวินเนอร์นะครับเจวินเนอร์น้องใหม่น้องใหม่นะครับนี่วันนี้มาโชว์ตัวเป็นๆกันแล้วนะจ๊ะอ่ะแล้วไปกันต่อครับนี่ โพสต์มาฝั่งนี้กันต่อเลย นี่ก็น้องใหม่หนึ่งตัวนะครับนะฮะ เบอร์105นะครับชื่อ เจ๊อะไร
คอเดล่า
เจ๊คอเดล่านะครับนะฮะเจ๊คอเดล่ารหัสตัวเบอร์105นะครับ
ใช่ คอเดเลีย
คอเดเลียเจ๊คอเดเลียนะครับนะฮะเบอร์รหัสตัวเบอร์105เป็นลูกเจ้าไลแมน Q18 เนี่ยครับตอนเล็กๆจะเป็นแบบนี้นี่ นะครับเพิ่งดันขึ้นมาใหม่นะฮะคอเดเลียเบอร์105นี่เล็กๆเป็นแบบนี้ครับนะ ดูให้ดูเป็นทรงออกมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้ว สวัสดีครับคุณฟ้าสางสวัสดีปีใหม่เช่นเดียวกันครับนะฮะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับนะฮะดู หนังยับย่นน้องใหม่นะให้ดูความเป็นประมาณมันทันสมัยอะทั้งหนาทั้งยาวเนี่ยครับลูกเจ้าไรแมนหนึ่งตัวครับนะฮะคอเดเลียอ้าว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 นี่เลยเนี่ยเพิ่งออกมาแท้ๆเลยสูงจะเท่ารั้วอยู่แล้วมันเป็นบราห์มันที่แบบโดนปรับมาแบบว่าเพื่อที่จะเป็นวัวเดินอยู่ในแปลงหญ้าโดยแท้เนี่ยเนี่ย สวยมากครับสวยมากเนี่ยฮะโอ้ใบหน้าความเป็นเพศเมียหัวนมเห็นไหมชี้กระชับอีกแล้ว เห็นไหมชี้กระชับนะครับนะฮะมีความหนาเนี่ยย้อนแสงหน่อยนะอาจจะมองไม่เห็นนะมาฝั่งนี้ให้เนี่ยหลังขึ้นมาแบบเป็นลอนเลยนะครับลอนคู่เลยน้องใหม่นะครับอาจจะแบบมีใบหูนิดหน่อยนะครับนะฮะโซนไปนิดนึงนะครับแอะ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  ไหลหน้างามนะครับไหลหน้างามเลยคอเดเลียนะครับนะฮะฝากด้วยนะครับเบอร์รหัสตัวเบอร์105นะ เดี๋ยวตั้มจะพาเดินวนหลายๆหลายๆองศาหน่อยเพราะว่าแสงอาจจะแบบมีย้อนบ้างนะพยายามที่จะแบบว่า พาหาแสงเนี่ยสูงนะครับมารอบนี้วัวลุงเชาวฟาร์ม สูงยาวนะครับแล้วก็หนาๆลึกเลยพื้นฐานดีอยู่แล้วเนี่ยพื้นฐานดีอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกครับแม่สายแม่เนี่ยน้ำนมแบบจ๋าๆเลยนะครับ เรื่องเม็ดสีนี่ลุงเชาวฟาร์มนี่ต้องไม่ได้เลยตั้มชอบแบบวัวแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะแดงไปทั้งล่างไม่ชอบแบบว่าแบบมีดาวกระจายนะชอบแบบว่าเป็นแดงไปทั้งล่างเลยเวลาบีดก็แบบว่าไม่ต้องคาดเดานะครับนะฮะออกมาแดงแบบจ๋าๆโอ้โหดูยืน นี่ ยืนแบบสวยงามมากนี่ดูเหลี่ยมตัวนะครับนะฮะโอ้โห ลงมาแล้วดูเนื้อตรงส่วนตรงน่องโอ้โหแม้ลากลงมาสวยงามหัวนมมาแบบเป็นอย่างนี้เลยเป็นหัวนิ้วก้อยที่สวยเลยนะครับนะฮะได้ดูตะโหนกเนี่ยความเป็นเพศเมียไม่ได้ใหญ่มากนะครับของมงความเป็นเพศเมียสูงใบหน้าได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น แน่นอนครับนะฮะน้องก็การที่จะให้ลูกถี่หรือผสมติดเนี่ยอนาคตนี่ง่ายเลย นี่ง่ายเลยแบบนี้เลยนะครับชื่อเจ๊คาโรเลียนะครับนะฮะน้องใหม่ที่เพิ่งเอาออกมานะครับแน่นอนฮะก็สัปดาห์หน้าครับนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเราจะมีงานประกวดนะครับที่ด่านช้างจากงานมาถึงชาวฟาร์มเนี่ยห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะฮะขับแบบ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะฮะห่างกันครึ่งชั่วโมงนะครับก็สามารถแวะมาได้นะครับงานด่านช้างก็จะมีตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะครับกับงานประกวดเห็นบอกมีวัวอยู่ประมาณ500เกือบ600ตัวนะครับงานประกวดครั้งนี้นะครับก็ถ้าใครมาจะแวะก่อนก็ได้นะครับนะฮะที่ลุงเชาวน์ฟาร์มปักหมุดได้เลยนะครับอยู่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับอ่ะไปกันต่อ นี่ มาขอให้ อ่ะ มากันต่อก็ยังเป็นสีแดงอยู่ครับก็ยังเป็นสีแดงอยู่ รุ่นนี้สีแดงสวยงามจริงนะครับเบอร์6นะครับเบอร์6ชื่อคริสตัลนะครับเบอร์6ตัวนี้บอกให้เลยว่าเป็นวัวที่ พลังของน้ำนมสูงมากพลังความหนามัดกล้ามเนื้อ ดีมากนะครับนะเป็นลูกเต้าไลแมนที่ออกมาค่อนข้างจะตุตะเกินคาดไปเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นก้นไหมนะสวัสดีครับคุณ พรศักดิ์นะครับสวัสดีครับเนี่ยมันค่อนข้างจะออกมาแบบว่า เนี่ยเห็นไหมครับความหนาความกลมหนังนะครับนะฮะไม่มีแบบว่าเป็น สีเม็ดสีเขาเรียกอะไรเม็ดสีขาวเข้าไปแซมเลยนะไม่มีเลยนะครับนะฮะทั้งตัวเลยแหละนะครับมันบอกว่าเวลาเราบีดวัวเนี่ยนะครับนะฮะตั้งท้องมา9 เดือนแล้วเราจะร้องว้ายหรือร้องว้าวดีนะฮะของตั้มส่วนใหญ่วัวมันแดงจะร้องว้าวเสมอเพราะว่าวัวออกมาเม็ดสีโดนใจทุกตัวเลยนะครับเม็ดสีโดนใจเนื้อตัวแบบเนี้ยนะครับนะฮะแบบงามๆแล้วก็อย่างที่บอกครับนะฮะจริตของตั้มเนี่ยในสายเนี่ยมันเป็นวัวแดงทั้งสายนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจะออกไปกี่เจนถ้าคุณยังใส่วัวแดงอยู่หรือใส่วัวโบ๊ทเนี่ยมันก็จะเม็ดสีประมาณโทนนี้แหละนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจะแบบมีเม็ดสีขาวเนี่ยเข้าไปแซมค่อนข้างจะยากหน่อยนะฮะเพราะว่าเรา บีดนะครับนะฮะแบบวัวฝูงชั้นสูงที่จะได้ความนิ่งเนี่ยนะครับตลอดทั้งฝูงเนี่ยนะฮะประมาณเป็น100ตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับถ้าไม่ทำมันก็จะกลายเป็น บีดแบบเขาเรียกอะไรอ่ะบีดไปเอาไปทีอ่ะแต่ของตั้มต้องบีดแบบยกฝูงเช่นการบีดใช้พ่อพันธุ์เนี่ยนะครับลงไปในฝูงเนี่ยคุณต้องได้ ความใกล้เคียงคือความเด่นเลยเนี่ยครับใกล้เคียงเนี่ยอยู่ประมาณสัก 80% up นะครับนั่นคือการทำงานนะครับที่บอกบีบแบบชั้นสูงเนี่ยก็คือมันเราบีบเป็นเขาเรียกปริมาณค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วทำยังไงให้ออกมาและดีของแบบว่าคุณภาพคับแก้วและแบบประมาณ 80% up ทั้งฝูงอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือสิ่งที่ทำมา 50 กว่าปีสำหรับลุงเชาวน์ฟาร์มนะครับนะฮะและนี่ก็แน่นอนน้องคริสตัลตัวนี้ถือว่าเป็นวัว gen หนึ่งเลยครับที่ ออกมาโดนจริตตั้มมากนะครับโดนใจมากเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะก็จะผ่านมาแวะชมแวะดูนะครับนะฮะติดต่อได้ที่ 0915215332 หรือทักแชท inbox ได้อย่างเงี้ยตั้มชอบมากเวลาไปต่างประเทศจะดูวัวจะหาวัวกลับตั้มก็จะแบบนี้แหละนะครับนะฮะในแก๊งเนี่ยที่ออกมากันเนี่ยนะครับบราห์มันแดงเนี่ยนะฮะที่ออกมาเนี่ยจริตตั้มแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบ FC จอฟาร์มชอบแบบนี้ก็เข้ามาแวะเวียนนะครับแวะชมกันได้นะจ๊ะโอเคอ่ะมากันต่ออีกหนึ่งบราห์มันเทานะครับนะฮะนี่เลยครับลูกเจ้ามิลเลียนนะครับลูกเจ้ามิลเลียนนะฮะบราห์มันเทา ชื่ออะไรลูก
เบล
ฮะ
เบล
เบลาเทคนะครับนะฮะเจ๊เบลาเทคนะครับนะฮะตัวนี้ก็ เห็นแบบนี้นะเพิ่งจะอายุประมาณกี่เดือนลูก เบลาเทคนะครับอายุยังไม่เยอะนะเบลาเทคเนี่ยอายุไม่เยอะ
3
10
13 4 ธันวาคม
เกิดธันวาโอ้โหแม่คุณเอ้ย เกิดธันวา
67
โอ้โหสุดเนี่ยครับ13 เดือนเบอร์65โอ้โหเป็นไงฮะ เนื้อเยอะมากครับนะฮะเป็นเพศเมียที่เนื้อเยอะมากแล้วสโหนกเบลเลอร์เลยสโหนกใหญ่จริงนะครับนี่แบบนี้เลยอายุไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็สันหลังนี่แบบว่าแข็งแรงมากลึกนะแล้วก็ยาวนะแต่หลังเนี่ยนะครับนะฮะก็เรียกเป็นตัวที่แข็งแรงทำให้ ตัวเขาเรียกอะไรเส้นหลังเนี่ยนะครับไม่มีแอนเลยเห็นไหมแล้วดูยืนนะครับ ก้นนี้เปิดหมดนะครับนะฮะดูคอเส้นใต้ท้องชีตระบบสืบพันธุ์นะครับนะมางามๆเลยกับเจบิลาเทครหัสตัวเบอร์65นะครับรหัสตัวเบอร์15โอ้โห นับ เดือนอะไรเกิดอะไรลูกเกิดเดือนอะไร เดี๋ยวไม่ใช่หรอกน่าจะมีประมาณ15 เดือนเนี่ยโหเจบิลาเทคเนี่ยเกิดเดือนอะไร อ้าว เรียบร้อยเราเจอหลอกกันครับนะผู้ชมทุกท่าน นะครับ เกิดเดือนอะไรแค่นี้
15 เดือนกันยา
15 เดือนใช่ไหมกันยาเหรอเกิดเดือนกันยาเหรอ
กย
กันยาน้องธาราเห็นเป็นธันวา <laughs> สวัสดีครับคุณนิรักษ์ครับ15 เดือนตั้มก็ว่าอยู่ถ้า12 เดือนนี่ตั้มบอกเลยว่าตายแล้ววัวตั้มจะกระโดดไปไกลแบบโอ้โหสุดอันนี้15 เดือนนะครับ15 เดือนยังดูใหญ่โตเมื่อกี้ตั้มก็มองอ่านไว้ประมาณสัก15 เดือนนี่แหละนะครับนะฮะกับเจเบลาเทคนะครับเพราะว่าเนื้อตัวเขามาเต็มจริงไหลหน้าแบบโหมาสวยมากนะครับก้นเกินออกแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนะฮะถ้าใครมาเดี๋ยวตั้มจะให้น้ำเชื้อนะครับติดน้องไปด้วยไปผสมนะครับนะฮะเอาไป2หลอดเดี๋ยวตั้มไม่บอกนะเป็นอะไรนะตั้มมีแนวของตั้มอยู่ว่าจะผสมอะไรนะครับสำหรับคนที่ มาจับจองนะครับนะฮะกับเจเบลเทคเดี๋ยวจะดูน้ำเชื้อไปให้นะครับนะฮะมีบางส่วนที่ตั้มอยากเสริมแต่เสริมง่ายมากถ้าวัวมาเฟรมนี้เสริมง่ายเลยนะครับนะฮะบีดง่ายเลยนะครับเนื้อมันเยอะเนี่ยนะฮะ15 เดือนโอ้กว่าจะผสมได้ก็นู่นนะครับนะฮะประมาณเดือน สงกรานต์ครับโหดูสิ มาแบบเป็นบล็อกเลยครับ เป็นไงฮะประมาณเลือดร้อยเบลเทคโอ้โห สมชื่อแล้วเห็นเนื้อเยอะอย่างนี้นะไม่มีพอกมันเลยนะดูเห็นไหมตรงเหนียงตรงนี้เห็นไหมครับนะฮะไม่มีออกมาเป็นลูกเลยถ้าเป็นลูกเงี้ยแปลว่าแปลงมันแปลงไขมันเป็นเนื้อไม่เก่งเนี่ยแบบเนี้ย นะฮะเนี่ยอันนี้ไม่มีเลยสวยมากนี่แบบนี้เลย โอ้แล้วดูยืนแม่ งามงามแต๊ะๆนะครับนี่แล้วอย่างที่บอกครับอยู่ในสภาวะประเทศไทยได้นะครับทั้งแมลงโรคแบบสบายใจกันไปเลยครับนะฮะ ผ่านอากาศร้อนๆมาแล้วนะจ๊ะ40 องศาสบายๆชื้นก็ผ่านมาแล้วฝนผ่านมาแล้ว แมลงนะครับนะฮะยุงนะครับไม่ได้ไต่ตอมนะครับนะฮะไม่ได้มายุ่งรบกวนหรอกเพราะว่าเราใช้ตัวที่รัดหลังนะครับเป็นตัวช่วยนะฮะ2 เดือนก็ราดครั้งหนึ่งถ้ามีก็ราดถ้าหมายถึงว่าถ้ามียุงหรือมีตัวของแมลงดูดเลือดก็ราดถ้าไม่มีไม่มากวนก็ไม่ต้องเปลืองตังค์ไม่ต้องไปราดก็จบก็เท่านั้นนะครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยทำให้พันธุกรรมนะฮะเนี่ยวัย15 เดือนของเบลเทคเนี่ยออกมานะครับนะฮะให้แบบว่าหนึบหนับนะฮะจำมั่มได้สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นลูกเจ้ามิลเลียนนะฮะอีกหนึ่งตัวนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ ฝากด้วยนะครับนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ฟาร์มเรื่องชาวฟาร์มด้วยครับฟาร์มที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเลยนะมา50 กว่าปีอาชีพเดียวเลยนะครับเพราะนั้นทุกท่านสามารถปรึกษาได้นะครับนะฮะที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 วันนี้ขอลาก่อนแล้วโอกาสหน้าเจอกันสวัสดีทุกท่าน ครับผม